สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ำๆยามมื้อแลงนะครับนะเกือบกลางเดือนแล้วนะครับนะ วันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆต่อนะครับ เกี่ยวกับข้าวเจ้าเบี้ยนะครับข้าวเจ้าตัวนี้นะครับนะ ผลผลิตนะครับอยู่ที่ประมาณแปดร้อยกิโลต่อไร่นะครับนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ นะอันนี้มาแนะนำเพื่อนๆนะครับนะอยากให้ปลูกนะครับเพราะราคานะครับที่ผมบอกแล้วว่าราคาปีนี้โอ้โหสูงลิบๆนะครับนะสามปีนะผมปลูกมาเนี่ยราคาขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับนะ แล้วที่สำคัญขายดิบๆครับนะ มีแต่ข้อดีกับข้อดีนะครับนะ นะข้อดีอันดับแรกเลยก็คือที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี่แหละนะครับนะผลผลิตต่อไร่มันนะครับอยู่ประมาณแปดร้อยนะครับ นะเจ็ดร้อย แปดร้อยกิโลต่อไร่นะครับนะ นะนั่นแหละข้อดีที่หนึ่งมันข้อดีที่สองมันราคามันดีนะครับราคาดีปีนี้ก็แห้งขึ้นนะครับนะเป็นข้าวเจ้านะครับนะเป็นข้าวเจ้านะครับนะ อีสานบ้านเฮานี่โอ้ปลูกแต่ข้าวเหนียวนะครับนะเป็นอย่างบ่นิยมปลูกข้าวเจ้าตัวนี้เพราะว่าปลูกข้าวเหนียวไว้กินนะครับเลยบ่ปลูกข้าวเจ้านะทั้งที่มันทำเงินมันเป็นราคา มันสูงลิบลับแต่บ่พากันปลูกนะครับนะ ข้อดีอันที่สามนะครับนะอันนี้โอ้โหสำคัญยิ่งยวดเลยที่ผมอยากแนะนำก็คือ มัน นะครับนะเอาไปใส่ได้ทั้งนาปีและนาปังนะครับนะ นะการปลูกมันระยะสั้นๆนะครับนะแค่หนึ่งร้อยยี่สิบมื้อนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับข้าวชนิดนี้นะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับเอาไปปลูกนะใส่ได้ทั้งนาปีและนาปังนะครับเห็นบ่ดีบ่ครับมีแต่ข้อดีนะครับนะ ต้านทานต่อโรคนะครับนะบ่สูงจนเกินไปนะครับนะมึงดู นะไม่สูงจนเกินไปนะครับนะฮวงกับสุดยอดนะครับฮวงใหญ่เอฟเอฟนะอันนี้แหละเอามาบอกเพื่อนๆสั้นๆนะครับว่านะมันเหมาะแก่การเอาไปใส่อีหลีนะครับนะราคามันดีแต่ที่คนอีสานเฮามันบ่ใส่กันนะครับบ่อยาก ปลูกกันก็เพราะว่าพากันเฮ็ดนาปีใส่แต่ข้าวเหนียวนะครับนะบ่กินข้าวเจ้านี่ละเบ้อเรื่องของเรื่องมันนะก็เลยบ่นิยมนะครับทั้งๆที่โอ้ยข้าวเหนียวนะมันบ่เป็นราคานะครับนะใส่ขายกันได้นะกิโลบ่กี่บาทแต่จำใจต้องใส่นะครับนะพอบอกว่าเอาว่าปลูกโตที่มันเป็นราคานะครับนะ ก็บ่อยากเฮ็ดกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เอามาบอกข้อดีมันนะครับนะ ข้อดีอันสุดท้ายนะครับนะที่ผมสิบอกมื้อนี้ก็คือ ตัวนี้บ่อยากใส่ปุ๋ยนะครับบ่มักปุ๋ยปุ๋ยเคมีนะครับนะปุ๋ยเคมีเพิ่นสิบ่อยากกินนะครับนะนี่ละข้อดีมันนะครับนะเป็นหยังใส่ไปแล้วผมลองปีแรกโอ้ยตายพายหมดนะครับออกมาเนี่ยฮวงขาวผู้ยันผ่านนะครับนะ ย้อนการใส่ปุ๋ยนะครับพอมาปีที่สองนี่บ่ใส่เลยนะครับเอาขี้ไก่ใส่กับขี้งัวขี้ควายใส่ตอนเฮาสิหว่านตอนเฮาสิดำนะครับนะปรากฏว่าโอ้สุดยอดเลยนะครับผมก็เลยรู้ว่ามันบ่มักปุ๋ยเคมีนะครับนี่แหละข้อดีมันนะครับสุดยอดเห็นบ่มีแต่ข้อดีกับข้อดีนะครับนะ บ่ล้มครับพี่น้องนะสูง กะสูงเติบอยู่แต่ว่าหากบ่ล้มนะฮะประมาณเพียงคอเฮานี่แหละนะครับนะต้นแข็งแรงนะต้นแข็งแรงนะโรคกับบ่มีกับมันนะครับนะสุดยอดนี่นะมีแต่ข้อดีนะครับ เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเนี่ยข้อดีทั้งนั้นเลยนะครับ ราคาเนี่ยบ่ต้องว่าถึงเลยสูงลิบลับนะครับนะ ใครอยากปลูกนะครับนะติดต่อมาเด้อเดี๋ยวผมสิลงเบอร์ไว้ให้นะครับนะสุดยอดห่วงโอ้โหเต่งๆนะครับนะอืมนี่แนะนำมีแต่ข้อดีนะครับ ราคาก็ดีนะครับอืมเอามาให้เบิ่งนะครับแล้วสั้นๆนะครับนี่ นะของผมนี่ก็ไร่กว่าๆนี่ก็อืมสุดยอดนะสิเกี่ยวเก็บเกี่ยวผมสิเกี่ยวมือเอานะครับนะเพื่อนๆนี่แหละ เอาข้อดีของข้าวเจ้าเบียร์ตัวนี้ให้เบิ่งนะครับนะพี่น้อง นี่นะครับข้อดีสี่อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับนะราคาก็ดีนะปลูกอายุสั้นนะครับนะแค่ร้อยยี่สิบมื้อปลูกได้ทั้งนาปีและนาปัง บ่มักปุ๋ยนะครับนะใส่นะปุ๋ยคอกพอแล้วนะครับนะขี้งัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่ ใส่ตอนเฮาสิลงทีแรกนะไถกบไปได้เลยนะครับนะสุดยอดนะครับนะ ผลผลิตนะครับนะเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยกิโลต่อไร่นะครับนะสำคัญที่สุดราคาเยี่ยม สุดยอดนะครับ อันนี้เอามาให้เบิ่งสั้นๆมาเว่าให้ฟังนะครับนะ ผู้ใดสิปลูกเอากะเบอร์โทรผมสิลงไว้นะครับนะมาเอาพันธุ์เด้อครับเด้อ